กายที่สะอาดนี่เราอาจจะนึกถึงการอาบน้ำชำระกายจากสิ่งสกปรกต่างๆนั่นเป็นเรื่องของกายภาพ เรื่องกายภาพเนี่ยมันเป็นสิ่งสมมุติบนโลกใบนี้ มันเป็นของชั่วคราวเท่านั้นไม่นานเราก็ต้องจากกันไป แต่ในด้านสภาวะธรรมเรื่องของกายสะอาดก็คือกายที่มันไม่เกิดโทษภัย ทั้งต่อตนเองและผู้อื่นนั่นเอง ก็คือการงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ การเบียดเบียนซึ่งกันและกัน งดเว้นจากการลักขโมยการทุจริต การถือเอาที่สิ่งของเขาผู้อื่นเขาไม่ได้ให้ นะยุคนี้นะเกิดการทุจริตเกิดความโลภต่างๆคดโกงฉ้อโกงซึ่งกันและกัน กายภาพเหมือนจะได้เงินได้ทองได้อะไรมาได้กินได้ใช้นะ แต่ในด้านสภาวะแล้วสิ่งที่ได้จริงๆก็คือความหนักของกรรมนั่นเองโทษภัยมากเหลือเกิน ชีวิตกายภาพเนี่ยมันแป๊บเดียวไม่นานเราก็จากไป แต่ในด้านสภาวะเป็นสิ่งที่ดำรงอยู่ ถ้าเราเพิ่มความหนักให้แก่ตัววิถีมันจะดิ่งลง ถ้าหนักมากนี่มันเหมือนลูกตุ้มเลยดิ่งลงเหวเลย เสวยแต่ความทุกข์ในอบายภูมิอย่างนานแสนนาน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าเนี่ย ชีวิตของคนพาลเนี่ยที่ทำความผิดเนี่ยผิดศีลผิดธรรมอยู่เนืองๆเนี่ย เมื่อจมดิ่งสู่อบายภูมิเนี่ย ความยาวนานกว่าจะได้ขึ้นออกมาเนี่ยมันยากมาก เมื่อเห็นโทษภัยเหล่านั้นเราอย่าไปทำความชั่วเลย อย่าไปเบียดเบียนเลย มีกายสะอาด งดเว้นจากการฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์ งดเว้นจากการลักทรัพย์มันไม่คุ้มกันเลย กับการที่เราได้นิดนิดหน่อยหน่อยเนี่ย แต่โทษภัยที่เราต้องชดใช้มันไม่คุ้มกันเลย งดเว้นจากการลักทรัพย์การทุจริตการฉ้อโกง การลักขโมย การถือเอาสิ่งที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ งดเว้นจากการประพฤติผิดในกามคำว่าประพฤติผิดในกามนี่ไม่ใช่ว่าแค่ไปล่วงละเมิด ผู้ที่เขาแต่งงานแล้วเท่านั้นนะ ผู้ที่เขามีพ่อมีแม่มีคนดูแลอยู่เนี่ย เรารักสนุกเนี่ยไปล่วงละเมิดล่วงเกินเขาเข้าเนี่ย เหมือนยุคนี้นะรักสนุกกันมากเหลือเกินเจ้าชู้นะ ตั้งแต่เด็กๆก็เริ่มกันแล้วเนี่ย แต่โทษภัยตามมานี่มัน สาหัสสากรรจ์ ถ้ารู้ถึงโทษภัยที่ตามมานะจะไม่มีใครกล้าทำ สิ่งเหล่านี้ งดเว้นจากการเบียดเบียนทั้งปวง มีสัมมาอาชีวะ การประกอบอาชีพที่สะอาดที่สุจริต ไม่เกิดโทษภัยนั่นเอง อาชีพที่มันทำให้เกิดการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน มันก็เกิดโทษเราก็ละเสียนะ